แล้วก็ฉีดนี่เข้าไป ดาวนี่ซองสีฟ้าถามกันมาตลอด ผมก็บอกตลอด ดาวนี่ซองสีฟ้านี่แหละพี่น้อง โอ้ อู้หลังหนึ่งบักไงครับ ตกลงไปในน้ำ อู้หูบักกัก เอาเด้อนะนี่เราพอโอ้โห เหยื่อข้าวที่เด็ดครับพี่น้อง คุณนะอยู่ในน้ำมันนะบักเอ็ดเลดบักแผงไงครับผม โอ้โหนี่ตัวนึงอ่ะ ต้องเจอกับพวกหนุ่มคน สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้องครับกลับมาอีกแล้วครับหมายนี้ ห้อยหนูเรียนพี่น้อง มีตัวบ่มีตัวขอใส่ก่อนล่ะ เห็นไหมห้อยหนูเรียนใช่ไหม ใส่เป็น เหยื่อข้าวเปลือกครับผม สูตรข้าวเปลือกใส่ฝาเบียร์ละได้การอยู่เด้อพี่น้อง ติดมาบ่หลาย ใส่แบบธรรมดานะ ที่ใส่ เอาเข่าปกเลย ปกไล่เลย บ่ใส่ฝาเบียร์ สิลองทั้งสองแบบ ฝาเบียร์ก็ หยอดกาวไว้ครับเขา ประหยัดสุดๆเลยล่ะ สูตรนี้ หนูก็กินบ่ได้ เพราะว่าหยอดกาวติดไว้ เขาแค่ห้อยจักหน่อย ห้อยเข่าจักหน่อยครับผม ห้อยมันได้กินได้น้ำแน่ หน่อยหนึ่ง แล้วก็ฉีดนี่เข้าไป ดาวนี่ซองสีฟ้าถามกันมาตลอด ผมก็บอกตลอด ดาวนี่ซองสีฟ้านี่แหละพี่น้อง สูตรเท่า โอ้พี่ห้อยมันเลียน โอ้ยอยู่ทางหลัง นะเลียนไปพุ่น โอ้ยยานตกสาง หนูหน่อยนะพี่น้องเลียนอยู่นี่ นี่ครับผม ใส่มือจากหลัง ใส่ทุกปีเปลืองเข่าโพด ใส่เข่าแบบหลายๆ ปีละ ปีกาย3 สอบ เข่าสำหรับใส่หนู ปีนี้สิบ่เปียงมาได้ละว่าได้สูตรนี้มาแล้ว กาไว้จักสอง เพราะว่าแดงๆมาก็ต้องใส่ สูตรเอาเข่าถมกลับไว้ที่เก่าล่ะครับ ใส่สูตรแซ่ ไม่ค่อยบ่ระแวงครับ หนูระแวงนี่ เจอสูตรแซ่เข้าไปใส่จัก 2-3 มื้อนี่เรียบร้อยหมดละพี่น้อง บ่รอดจักรายหรอก ไม่เรียนหลายอยู่ ไปครับขอใส่ก่อนพี่น้องบ้าน นี่คำ นี่ครับ ทางมันเรียนอยู่ทางไหนอยู่อย่างงาม โอ้ยเดี๋ยวใส่เจ็ดหลังหนึ่งพี่น้อง อย่างโอ้ย เหมือน หาหม่องใส่บ่มี ใส่แต่ในสางนี่ บ่วงกับบ่มีทาง มันโซเลียนน้ำฟังนั่นเหรอ <coughs> โซเลียนน้ำฟังทางเหรอ จะไปหาใส่บ่วงกัน ตามบ่ทันคำคัก ไปใส่สางนะ แต่มีห้อยกับใส่บ่มีห้อยกะ บ่ใส่ดอกพี่น้อง ใส่แค่นี้ล่ะเจ็ดหลัง ในสางนี้เลย เฮ้อเมื่อย ไปครับผม แต่มีหม่องใส่บ่วงก็สิใส่ บ่มีก็สิเจอกันมื้อเช้าพุ่นล่ะ เล็บบานี่เล็บบักงิ้ว แม่ผมเอ้ย หอดเวลาเช้าแล้ว พาพี่น้องมายามหนูคือเก่า <laughs> เสียงหมอลำขี้ไล่ครับ ไปสมุน้ำตามช่องเรื่อง โตข้าพเจ้าเองนี่มีหน้ามา เท้ากำมือดำสองมืออันดำๆคูลูคีรีคู่นี้ สริรูปผมอนมสลวยสวยเก๋บ่ ติดตามกันเมืองครับผม8หลัง ตอนกลับบ้านพุ่นไปใส่ไปอีกหลังหนึ่งนะพี่น้อง ลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันเหยื่อข้าวเปลือก ช่วงนี้บ่มีกระปูดอกปีนี้หายาก ไปหลังแรก อยู่ไหนเอ่ย หลงหอดหม่องเจ้าของใส่ เอ้าโดนครับผมหนูน้อย หนึ่งแต้มครับผมจ้า หนึ่งแต้มจ้าเล็กๆน้อยๆเต็มๆก้านคอห้อยมันเนาะ ถอดออกกันพี่น้อง ฝาเบียร์บ่เห็น ฝาเบียร์เสีย ไปเห็ดมาใหม่กัน เบิ่งโตหนูพี่น้อง <laughs> ตัวน้อยครับ เอ้าหลังนั้นกระโดดครับผมโอ้โหไซส์สวยคุณใส่อยู่ทางเทิงปุ่นแต่ว่าหลังนี้บ่โดนครับพี่น้อง เกี่ยว อู้หลังหนึ่งบักไงครับตกลงไปในน้ำโอ้โหบักกัก โอ้เด้อนะนี่เราพอโอ้โหเหยื่อข้าวที่เด็ดครับพี่น้อง คุณน่ะอยู่ในน้ำมันนะบักเอ็ดเลดบักแผงไงครับผม โอ้โหนี่ตัวนึงอ่ะ ต้องเจอกับพวกหนุ่มคนนี้ <laughs> ว่าเหรอตัว เงา เงาเงาเหรอวะเงาเงา <laughs> อุ้ยตัวสวยหนูขึ้นหลายไส้แต่พี่น้อง เนี่ย ห้อยมากินเข่าอีกตัวนี้ เพียบักไงอยู่ในพี่ครับบักไงอยู่ในน้ำเลย เบิ่งตัวนี้ใส่ไงเลยเนี่ย อุ้ย จังครับมือนี้ เลี้ยงหลังเลย เพีย ใส่ไปพี่ ลงไปทั้งรางเลยครับพี่น้องบักไงเลย ยักษ์ใหญ่ครับผม ปุ่นนะหนูอยู่ปุ่นนะ เห็นบ่ครับนี่ใส่ลำสางนี่เขาต้องมัดอย่างดีเด้ บ่มัดนี่มันเสียเด้ครับนี่ โอ้โหหนักอึ้งตึงครับ หนักอึ้งตึงพี่น้อง เฮ้ย โดน บักยักษ์ครับผม บักยักษ์ใหญ่ครับบักกิโล โอ้โห ก้านคอฝรั่งเต็มๆแบบนี้ ไม่มีเหลือ หมด โอ้โห มันโกขางอรด น้อง ที่เด็ดเยื่อเข่าครับ เข่าหลังนี่กองไว้ กองไว้ หลังฟ้าเบียร์ถือตัวหน่อย เมื่อครับผมพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ โอ้ท่าน ถ้าบ่เปียกน้ำก็ดีนุ่มสลวยสวยเก๋ยังคักละ ขนน่ะ เก็บออกครับผม ได้ไป3แล้ว เหลืออีก2ครับ เดี๋ยว โอ้ยหมด อุ้ยหนังตึงเลยตัวนี้ ไป ลุยต่อโอ้หมื่น นี่บ่ถือหรอวะบ่ตึงครับ สายบ่อุ้ยโดนคือเก่าครับผมเมืองพี่น้อง สายบ่ตึงกับยังโดนครับผม โอ้ยสายสวยจ้า ยาว ยาว4 แต้ม 4 แต้มสวยๆ หลังนี้ใส่ฝาเบียร์ตัวนี้ หลังนี้ใส่ฝาเบียร์ครับพี่น้อง ใส่ละฝาเบียร์ ฝาเบียร์บ่เห็นครับ <laughs> จะรอดจากเงื้อมือนำคูรูคีรีคู่นี้ไปได้จังไหน จะได้เจอกับผู้ชายคนนี้ เบิ่งตัวงามเลยพี่น้องครับบ่ขี้ไล่เด้ ลูกหนูตัวงามครับ ต้องไปเฮ็ดฝาเบียร์เพิ่ม ในการอยู่สูตรเดอะแหลม บ่เพียงเข่าดี ว่าบักง่ายเข่า วิธีเก่าวิธีกองเข่าเอา ตัวใหญ่อาจสิระแวงแต่ว่าตัวน้อยเข่าอยู่ หลังสุดท้ายครับ บ่ หลังสุดท้ายบ่เข่าพี่น้อง โอ้ยมันขวัด จีดินใส่ผมพร้อมตัวนี้ใส่เหยื่อตัวนี้ แสดงว่ามีอีกครับหนูอยู่นี่ เดี๋ยวเขาค่อย เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่ไม้พี่น้อง กลับห้องเหมือนแล้วไปแค่นี้แหละ โอ้โหหนังตึง ไปสุดท้ายครับผม เก็บบ่วงก่อน เก็บบ่วงเก็บกลับ อีกหลังหนึ่ง หนูหลายอยู่นี่ โอ้โหย บ้าไปแล้ว ผู้ชายคนนี้ เขาเยื่อเขาแล้วพี่น้อง ที่ใต้ ปูหาบ่ได้ต้องเยื่อเขาแล้วครับช่วงนี้ เมื่อนั้นเขาก็ได้บักง่ายอยู่นี่แหละ ผ้าบ่วงไปกลางให้หน้ามัน ผมมาใส่ไว้ซื้อดอกห้อยก็เก่า ใส่สำรองไว้ย่านบางหันมันบ่ถือก ที่ไหนได้ที่เด็ดเลยบางหัน โอ้บ่ถือบ่มีหนูบ่ มีหนูห้อยเข่าบ่มีเลย บ่มีหนูแล้ว บ่มีห้อยหนูแลนเลยพี่น้อง เก็บออก ไปหาใส่ไม้ไหม ผมว่ามันสิมีอีกจักตัวเท่านี้อยู่นี่ เพราะว่าใส่หลายเที่ยแล้วล่ะ ได้ไปกะหลายตัวเหรอ 3-4 ตัวมั้งอยู่ ไม้นี่ได้ไป 3-4 ตัว ทั้งหนูหน่อยทั้งหนูใหญ่ล่ะ เมื่อละพี่น้องครับผม แค่นี้ล่ะ ที่เด็ดเหยื่อเข่าครับผม มาสรุปผลงานกัน อุ้ยหนักอึ้งตึงเลยพี่น้องหนู 4 ตัว <laughs> หลายรุ่นพี่น้องครับหนู ตัวนี้น้อยครับ เขาเยื่อฟ้าเขาเปลือกครับหลังนี้ มีสองหลังอ่ะเขาเยื่อฟ้าเขาเปลือกแล้วอีกบักง่ายนี่เขาเยื่อกองเขาครับ กองเขาใส่กลับเลย ก็อีกตัวหนึ่งนี่ เต็มเต็มก้านคอฝรั่งแบบนี้ไม่มีสิทธิ์รอดครับบักไง หนูแม่พร้อมพี่น้อง <laughs> นะ กำลังเลี้ยงลูกหมูนี่แหละ แต่ว่าลูกหมูนี่มันน่าสิออกนมแล้วนี่ยานมแล้วล่ะรุ่นใหญ่ล่ะ ไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วล่ะรุ่นนี้ โอ้โห เอเล่ครับผม เอเล่พี่น้องครับเป็นไหน บอกแล้ว มันจะรอดจากเงื้อมือดำคู่หลูขี้หลีคู่นี้ไปได้จังไหน ได้เจอกับผู้ชายคนนี้ หนูรุ่นนี้หลายครับพี่น้องปีนี้กำลังรุ่นนี้อยู่ คิดว่าช่วงแรงๆคือดิตัวใหญ่พอดีล่ะ เอาพอได้ขัวใส่ปีใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจในเด้อครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮา ผมหนุ่มสวยสวยเก๋ครับตัวนี้ ฟันเหลืองเป็นข้าวโพดเหมือนเดิม นี่แหละบ่เสียหมอ หมอบอกให้ใส่เทปไทยกับบ่เสีย <laughs> สวยแล้วพี่น้องเจอด้วยคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับผม ลาไปก่อนวันนี้ เหงาฟ้อนจนเมื่อยเหงา <laughs>